สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Gun Girl นะครับ ว่าวันนี้ก็มีอีเวนต์เหมือนกันนะ มีตั้งแต่ห้าโมง แต่ผมเพิ่งจะมาเล่น เมื่อตอนสัก ห้าโมงครึ่ง เย็น มาห้าโมงเช้า แต่ผมเพิ่งมาเล่นเพราะมัวไปเล่นเกมอื่นอยู่ จริงๆก็ยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย มีเงื่อนไขด้วยเหรอ <laughs> แต่ก็ช่างมัน เรามาเริ่มอีเวนต์กันเลยดีกว่า อย่าให้เสียเวลา ผม ผมว่าจบ จบไออัดคลิปนี่จบ ผมว่าจะไปนอนสักงีบ คือผมยังไม่ได้นอนเลย อ๋ออ๋ออ๋อ เพิ่งตื่น มาเล่นตอนหกโมงเช้า มาเล่นอีกเกมหนึ่ง พี่จะมาเล่น มาเร่งเวล ให้เกมนั้นมันเวลแบบตันๆ มันได้มันได้ไม่มีอะไร จะได้เก็บของอย่างเดียว Gun Girl นี่ยังแทบไม่ได้แตะ เพิ่งจะมาเล่นตอนห้าโมงครึ่งเย็น เดี๋ยวเรามาอย่าให้เสียเวลาเลยมาเริ่มกันดีกว่า
请放心交给我。
มีเงื่อนไขผมไม่ ผมไม่สนอะไรกันนะ ผมแค่เอาแบบผ่านๆแล้วกัน
美味的灵魂，多谢多谢，热情自来的客人来，请不要增加我的工作量。热情自来的客人来，任务完成。看来赶上红茶泡好的时间。
ไม่รู้มันมีเงื่อนไขหรือเปล่านะ เดี๋ยวมันเป็นเงื่อนไขแบบให้เรา มันทำไว้ให้เอง เนี่ยแบบคอมโบอะไรเงี้ย movement speed อะไรเนี่ย
请放心交给我。
ผมอาจจะทำ part เดียวจบแบบเว้นที่แล้วก็ได้ งานรีบงานรีบ
美味的灵魂，热情自来的客人，
ตาผมจะไม่ไหวแล้วจะหลับ
多谢多谢，
แต่จริงก็อยากจะอัดพรุ่งนี้แต่แบบ
请不要增加我的工作量。
อัดอัดวันนี้เลยแล้วกัน ไหนๆอีเวนต์ก็มาแล้ว ไหนๆอีเวนต์ก็มาก็เลยแบบอัดเลยก็แล้วกันนะ
酬劳我就收下。清扫完毕，这样的结果你还满意吗？
จะได้แบบ พรุ่งนี้จะได้แบบ ฟาร์มเฉยๆไม่ต้องมาอัดคลิปต่อ เอาเวลเลื่อนพอดี มีมีอะไรให้แลกมั่งเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ๋อ สิ่งที่ผมรอคอย เออ มันคือคอยังไงล่ะ แต่มีคอเพิ่มมา มันก็ต้องมันก็มีอาวุธสามอย่างเพิ่มเข้ามา
请放心交给我。
เป็นหกอย่างเหมือนกัน จริงๆผมก็จะ ผมก็จะไปปลดป้อมมันนะ
先会清扫工具，
เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนมัน โอพี กัน
多谢多谢，请不要增加我的工作量，
ปลดป้อมก่อนก็ได้เดี๋ยวน้ำยาค่อยปลดแล้วกัน เห็นน้ำยามันน่าเล่น
请不要增加我的工作量。
โอ้โห ผมไม่เปลี่ยนเพื่อนเลย
西灵可不会手下留情啊！
ผมไม่ใช้เพื่อนเลย เจอมอนแบบนี้
西灵怎么可能输呢？对不对？
ผมว่าจะมาฟาร์มแบบเฉยๆนะเนี่ย ต้องมาเจออะไรด้วยเนี่ย ต้องมาเจอมอนแบบยากๆอีก
请放心交给我。多谢关心。
ไป
切换清扫工具，失礼了，请退场吧，我没有让您失望吧。入侵自来的客人了，那我就不客气了。
มอนอะไรอีกว่ามา
酬劳我就收下了。多谢关心，清扫完毕，
ว่าจะมาเดินไอ้นี่เฉยๆนะ
这样的结果您还满意吗？
มาเจอมอนแบบนี้ก็ ก็ต้องใช้เซ็ตก็ต้องมาเอาจริงกันหน่อย มาไหนๆก็ใช้เซตนี้แล้ว เดี๋ยวด่านสุดท้ายค่อยเอาเซตฟาร์มลงแล้วกัน
请放心交给我。酬劳我就收下了。入侵自来的客人了，多谢关心，请不要增加我的工作量。那我就不客气了。清扫完毕，这样的结果
งานรีบครับงานรีบ
您还满意吗？
เราไปหน้าสองกันอย่างรวดเร็ว รีบกว่าผมไม่มีอีกแล้ว
开始清扫战场。
แต่จริงก็ต้องรีบๆถ้าไม่รีบมันก็ไม่ได้เอสอะหรือเปล่านะ
多谢关心。失礼了，
แต่แต่ยังรีบก็ได้เอสนะถ้าเกิดทำเงื่อนไขไม่ครบก็ยังไม่ได้เอสอยู่ดีถ้าเร็ว
入侵自来的客人了，我没有让您失望吧？
อย่างอีเวนท์ที่แล้วอย่างอีเวนท์ที่ผ่านมาที่ผมไม่เคยได้เอสยังไง
那我就不客气了。
ที่ผมได้ บีนั่นไง
酬劳我就收下了。
อยู่ๆผมก็ได้ บี
入侵自来的客人了，请不要增加我的工作量。多谢关心，任务完成。看来改上红茶泡好的时间了。
เอาเซตนี้มาก็ได้ จะได้แบบให้มันจบๆ นี่เจออะไร เจอบอสนี่อีกแล้ว มันไม่ใช่บอสมันเป็น
我会好好招待这些客人的。
ไอตัวหอก เจอบอสคาเลนนี่จบเลย ยุ่งเลย
美丽的灵魂，入侵自来的客人了，多谢关心。入侵自来的客人了，请不要增加我的工作量。酬劳我就收，任务完成。看来改上红茶泡好的时间了。
โอ้ ไหนๆก็เอายอกมาเล่นแล้ว ก็รูดทุกด่านเลยก็แล้วกัน
开始清扫战场。多谢关心。请回吧，失礼了。
那我就不客气了。不请自来的客人来，不请自来的客人来，请不要增加我的工作量。任务完成，
มันจะจบเร็วๆ
看来赶上红茶泡好的时间了。
บอสนี่อีกแล้ว เราก็ไม่หวั่นครับ เอาจอเซฟเราไปดี เอานี่แหละ
请放心交给我。多谢关心。点心时间到了，
ต้องขออภัยนะที่ผมแบบ
酬劳我就收下了。
แบบเฮ้ยทำทำไมดูรีบจังแบบ
请不要增加我的工作量。
ดูรีบจังคือผมคือผมง่วงนอนนะช่วงนี้ ตาผมจะหลับอยู่แล้ว
酬劳我就收下了。
ที่มาคลิป โอ้โห แล้วเดินติดหนืด อือหือ
点心时间到了，
เดี๋ยว แล้วทำลายกล่องไม่ได้
多谢关心。
What อะไรกันนี่
酬劳我就收下了。请不要增加我的工作量。抱歉，这里不欢迎你们。那我就不客气了。多谢关心。
อ๋อ
失礼了，请退场吧。
อึบอีกนิดนึง
酬劳我就收下了。清扫完毕，
<laughs> เดินเดินติดหนืด
这样的结果您还满意吗？请放心交给我。多谢关心。
ยาวๆไป ยาวไปจ้าแบบนี้ยาวไป
点心时间到了，不请自来的客人来，
ใช้เซตนี้ยาวไป
我没有让您失望吧？请不要增加我的工作量。
โอ้ โห
酬劳我就收下了，那我就不客气了。不请自来的客人来，那我就不客气了。
โอ
清扫完毕，这样的结果您还满意吗？
้ โหจะแต้มเยอะนะเนี่ย มี มี มีเมปีตาอีกแล้วเหรอ
我会好好招待这些客人的。多谢关心。点心时间到了，
เมปีตาไม่พอแล้วเจอบอสปะ
请退场吧。抱歉，这里不欢迎你们。那我就不客气了。多谢关心，
อุ้ยอัศวินทั้งนั้นเลย ได้ตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย
酬劳我就收下了。
ตัวอื่นเนี่ยตาย
失礼了。
แค่นั้นเนี่ย
酬劳我就收下了，请不要增加我。
同学吗？
อืม
投篮我就收下了。
อืม
又请自来的客人来了，多谢关心。
โอ้โห งานหยาบนะเนี่ย
我没有让您失望的，会多加小心了。投篮我就收下了，
อืม
请退场吧。失礼了，请退场吧，那我就不客气了。
โอ้ยแบ่งปีตายเยอะ ขอค่ายตัวทองแดงก่อน อืม โอ้ยโดนสตัน
失礼了。投篮我就收下了，那我就不客气了。
ผมว่าจากนี้ผมน่าจะได้ A ไม่ A ก็ B อ่ะ
抱歉，这里不欢迎你们。多谢关心。投篮我就收下了。清扫完毕，这样的结果您还满意吗？
อืม ได้ A หรือ B เอ่ย ได้ A จริงๆด้วย เพราะว่าเพราะว่ามันช้า แต่จริงๆก็จะแต่แต่จริงๆจะซ่อมก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าผมจะเอาเซตอะไรไปซ่อมดี อืม
哇，好漂亮！
ว้า 好漂亮！มา เอาเอาอันนี้ไปฮิวเลือดสู้เลยเรา มารอไม่ต้องใช้ อืม จะใส่อะไรไปดีนะ ใส่เบียว ต้องดูก่อนว่าผมจะซ่อมได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
今天要去哪里玩呢？
ไม่น่าไหว
嗯，不能吃，来再多也没有用的，来再多也没有用的。尝尝这个吧，这么多，感觉像是聚会一样呢。
อืม โอ้โห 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 หงายท้องเลยอะ
心里好累。
ผมโดนอะไรไม่ไม่เข้าใจ เอาใหม่ดิ
西灵会用魔法改变一切的。嗯，好难吃，我已经玩够了，该请你们退场了。尝尝这个吧，西灵要上喽。那我就不客气啦。那我就不客气啦。嗯，好难吃。那我就不客气啦。
อยู่ๆนานก็ตาย อยู่นานก็ไม่ตาย อืม อยู่ก็ตาย อยู่ก็ไม่ตาย
这么多，
เออเออเออ
感觉像是聚会一样呢。那我就不客气啦。嗯，好难吃，尝尝这个吧。
อืม
西灵要上喽。
อยู่ๆก็ตาย อยู่ก็ไม่ตาย อันนี้ผมก็งง เนี่ยอยู่มันก็ไม่เข้าอยู่ๆ
我已经玩够了，
damage มันก็ไม่เข้า
该请你们退。
โอ้โห โดนสับหน้าหันเลย
西灵，好累。
อืม นี่ไปละ อย่าไปฝืนเล่นเลย
今天要去哪里玩呢？西灵可不会手下留情的。西灵要上喽，来再多也没有用的。嗯，好难吃。这么多，感觉像是聚会一样呢。尝尝这个吧。那我就不客气啦。没有弹药了吗？尝尝这个吧，来再多也没有用的。那我就不客气啦。
เสียเวลา อ้าว แล้วมาใช้เซตนี้ได้ไงเนี่ย อ้าวแล้วติดโอ้โห
补给成功，
ติดกระสุน
尝尝这个吧。我已经玩够了，该请你们退场了。
แหม มันสุดยอดจริงๆนะดาบแบบนี้
不玩了，西灵可不会手下留情啊。这么多，感觉像是聚会一样呢。
แล้วนี่อะไรมีทั้งโล่ดำโล่ขาวเลย โอ้โห สุดยอดจริง
那我就不客气啦。补给成功。给西灵捣乱的人都已经受到惩罚了。
อืม ด่านนี้น่า น่าจะฟาร์มง่าย นี่แหละ เซตฟาร์ม เก็บเพชรด้วย
我会好好招待这些客人的。多谢关心。美味的灵魂，又请自来的客人来。那我就不客气了。
เซตฟาร์มแบบง่าย
那我就不客气了。又请自来的客人来，酬劳我就收下了。清扫完毕，
ๆเยี่ยม แม่ด่านนี้ง่ายจริง
这样的结果。
您还满意吗？
ไม่ด่านนี้
开始清扫战场。美味的灵魂，那我就不客气了，多谢关心。那我就不客气了。那我就不客气了。热情自来的客人来，清扫完毕，
ง่ายพอกัน
这样的结果您还满意吗？
โอเค โอ้โห ไม่โดน damage เลยไงเนี่ยโอเค โอ้โห แต้มพันกว่า แต้มเท่าไหร่ แต้มหมื่นสี่โอ้ ต้องฟาร์มสินะ มันคืออีเวนต์ฟาร์มดูซิมันมีอะไร โอ้โห มีเพิ่มจริงๆด้วยเห็นไหม นี่อะไร นี่อะไร น้ำยา เยเคใช้น้ำยา อันนี้น้ำยา เอนชาน อัพน้ำยาหนึ่งครั้ง ใช้ได้ ตัวพอดีเลยก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีอีเวนต์หน้า เดี๋ยวจะมาลงใหม่ เดี๋ยวผมง่วงนอนมากเลยนะ ขอไปอย่างรวดเร็วแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ